คืนนี้ก็จะเป็นคืนสุดท้ายของพิธีสวดพระอภิธรรมศพอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนะครับหรือว่าผู้ว่าหมูป่านายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรนะครับวันนี้ทีมเยาวชนนะครับซึ่งเป็นทีมเยาวชนของหมูป่าอะคาเดมี่ก็จะเดินทางเข้าร่วมในพิธีด้วยรวมถึงพิธีพระราชทานเพลิงศพที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ครับ ตั้งแต่เมื่อเช้านะครับคณะนักธุรกิจและก็เยาวชนจากทีมเยาวชนหมูป่าอะคาเดมี่ครับซึ่งเคยประสบเหตุในการติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นำโดยนางสาวผกายมาศเวียรารองประธานหอการค้าจังหวัดเชียงรายและประธานหอการค้าอำเภอแม่สายครับได้เตรียมตัวออกเดินทางจากแม่สายเข้ากรุงเทพมหานครเพื่อเข้าร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรนะครับที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนเดินทางมาด้วยรถตู้เจ็ดคันด้วยกันนะครับเพื่อส่งผู้ว่าหมูป่าเป็นครั้งสุดท้ายครับ
เตรียมที่จะออกเดินทางจากแม่สายเพื่อที่จะไปวัดพระศรีมหาธาตุที่บางเขนกรุงเทพ ไปร่วมพิธีเอ่อไว้อาลัยให้กับ อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายคือผู้ว่าหมูป่าของเรานะคะ ที่ได้การช่วยเหลือน้องๆทุกคนเยาวชนทุกคนที่นี่นะคะ ตอนนี้เราก็พร้อมใจกันที่จะเดินทางออกไปจากนี่นะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวล้อจะหมุนแล้วค่ะ แล้วก็ตรงดิ่งไปที่วัดพระศรีมหาธาตุ ก็วันนี้เราก็คงจะไปรำลึกถึง เอ่อเรื่องราวในอดีตแล้วก็ไปไว้อาลัยกับท่านผู้ว่านะคะ
สำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะครับนายอภิชิตปันวิชัยอายุ สี่สิบเจ็ด ปีซึ่งเป็นเจ้าของร้านลาบในชุมชนน้ำลัดซอยหนึ่งหมู่สิบสามตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายก็ได้ปรุงอาหารเป็นลาบหมูเมนูหลักครับที่รับความนิยมของทางร้านบรรจุใส่กล่องให้เป็นเสบียงสำหรับคณะด้วยโดยนายอภิชิตเคยมีส่วนร่วมในฐานะจิตอาสาครับสนับสนุนภารกิจในเหตุการณ์กู้ภัยทีมหมูป่าโดยการปรุงอาหารส่งให้กับทีมกู้ภัย คุณอภิชิตบอกนะครับว่ารู้สึกเสียใจและเสียดายคนดีมีความสามารถที่ต้องมาจากไปส่วนตัวไม่ได้มีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพครับจึงขอทำอาหารสำหรับผู้เดินทางเพื่อร่วมทำบุญอุทิศไปถึงผู้ว่าหมูป่าอันเป็นที่รักของชาวเชียงรายครับ
อยากทำบุญกับ งานศพท่านผู้ว่าก็ได้ทำข้าวกล่องไปจำนวน หกสิบ กล่องนะครับเพื่อให้พี่น้องชาวเชียงรายร่วมเดินทางไปเคารพศพของท่านผู้ว่านะครับ เพราะว่าท่านผู้ว่าเป็นคนดีนะครับในจังหวัดเชียงรายเมื่อก่อนตอนถ้ำหลวงผมก็มีจิตอาสาได้ไปทำข้าวกล่อง ช่วยเหลือกับ พวกกู้ภัยด้วยนะครับวันนี้คงจะเป็นโอกาสสุดท้ายของท่านนะครับก็อยากจะทำอะไรสักอย่างเพื่อเป็น น้ำใจของคนเชียงรายที่ไปเคารพศพของท่านนะครับ